พอเห็ดระโงกเหลืองสองดอกครับพี่น้องเนี่ย กำลังแตกไอ้ ตุ่มนะครับพี่น้องว่าแตกไอ้ดอกออกมาจากไข่นะครับ สองดอกงามๆครับพี่น้อง เกิดน้อยครับพี่น้องเกิดบ่เป็นหมู่นะครับโอ้นี่ครับพี่น้อง อีกไข่หนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวกองไว้ก่อน
นี่ก็มาเอา
อืมเห็ดถ่านพี่น้อง ถ่านดอกบักใหญ่ครับพี่น้องคนบ่เห็นนะครับ นี่ตอนนี้ครับน้องเก็บมาก่อนนะครับโอ้ได้เห็ดเพาะน้ำ นี่นะครับ น้องว่ามีสองดอกน้องเขี่ยไว้ โอ้นี่ครับพี่น้องนี่ ดอกบานดอกใหญ่แล้วนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ยังแขนยังแน่นอยู่นะครับ ยังดอกแขนแขนอยู่
แปดดอก
ถึงแล้ว โอ้
โอ้เหี้ยเลย
มีห้อยคนมาเขี่ยแล้วครับพี่น้อง
เยี่ยมเลย
โอ้ นี่ครับมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย ออกเรียงๆกันเลยนะครับ อีกดอกหนึ่งครับแล้วก็อันนี้ดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งครับพี่น้องโอ้หลายดอกครับพี่น้อง หลายดอกอยู่นะครับเนี่ยเบิ่งครับพี่น้องดอกแข็งๆนะครับ เนี่ย
ดอกหนึ่งไม่ใช่ ที่มีแปดดอก
คนก็มาหาอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าก็ เขาก็ บ่พ้อเบิดซุดอกครับพี่น้องหรือว่ามันก็เหลือตาเขานะครับ เนี่ยมันเหลือตานะครับ โอ้ยุงก็ได้ ดอกแคนๆนะครับ
ก็มีหลาย
นี่ครับพี่น้อง
อืม
โอ้ยอยู่ใต้ต้นไม้ครับพี่น้องเนี่ย ใต้ต้นไม้นะครับ คนมาแล้วเหรอ เหรอ นี่เด้อดอกนี่ก็ได้โอ้ ดอกนี้เป็นแปดนะครับพี่น้อง แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ดอกนี้นะครับ โอ้ดอกนี้ก็ดอกใหญ่ครับพี่น้อง อืม ดอกใหญ่ๆแข็งๆนะครับแกงกระแซ่บอยู่ได้ครับพี่น้องเห็ดถ่านนี้นะครับ นี่ดอกเดียวครับพี่น้อง โอ้นี่ไข่เห็ดระโงกขี้กระเดือนนะครับพี่น้อง โอ้ไข่เห็ดระโงกนะครับไข่เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง นี่ก็ สรุปผลงานครับพี่น้อง ได้เครื่องคู่นะครับพี่น้องเบิ่งเครื่องคู่มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง มีเห็ดถ่านแล้วก็เห็ดระโงกเหลืองนะครับแล้วก็ เห็ดขมปนน้ำน้อยนึงครับพี่น้องเห็ดขมกับบ่หลายดอกครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้องได้เครื่องคู่นะครับพอแกงอยู่นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้บ่ต้นก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ